สวัสดีครับจากนัทนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สาขาหลักนะครับช่วงเที่ยงๆนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับที่นี่นะครับจำหน่ายรถไถมือสองนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับอาทิเช่นผานพรวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับหรือว่าโรตารี่นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากได้รถไถมือสองกับเราไว้ใช้งานนะครับทางร้านเรานะครับขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับไม่มีผ่อนดาวน์นะครับอ่ะไปชมรถกันเลยครับอ่ามีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันครับรุ่นใหญ่สุดวันนี้ก็จะเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับส่วนสาขาในนะครับรุ่นเล็กสุดวันนี้ก็จะเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับอีกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ติดตามอยู่นะครับช่วงนี้บอกเลยครับว่า จะเข้าฤดูเพาะปลูกแล้วนะครับอย่าหาในฤดูนะเพราะว่าจะไม่มีรถให้เลือกมากเหมือนอย่างนี้นะครับใครที่สนใจนะครับรีบซื้อรีบจับจองได้เลยนะครับก็เหลืออีกเดือนเดียวก็จะลงนากันแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีรถใช้นะครับมาขอ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังหารถอยู่นะครับมาวันนี้มี ยันม่านะครับสามสิบเก้าแรงที่จริงเข้ามาสามคันนะครับแต่เก็บงานอยู่สองคันแล้วก็จะเป็นยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงนะครับมาคันแรกก่อนสวยๆนะครับล้อขาวตัวนี้รถปีหกหนึ่งครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับได้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับคันนี้นะ ใช้งานนะครับ ปึ๊บ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง ชั่วโมงไม่น้อยนะคันนี้นะครับรถจดปีหกหนึ่งนะครับถือว่าใช้งานน้อยรถสวยมากนะครับคันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถสวยกริบนะครับตัวนี้สภาพนะครับช่างนัดให้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับสภาพตัวรถคันนี้ถือว่าสภาพสวยๆกับปีรถนะครับซึ่งเป็นปีห้าหนึ่งก็รถเอ่อเป็นปีหกหนึ่งนะครับรถก็ประมาณหกปีนะครับหกปีห้าปีนะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับตัวนี้รีบเลยนะยันม่าสามสิบเก้าแรงไม่ควรพลาดนะครับสาวกยันม่านะครับอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบแล้วนะครับเก้าเกียร์เดินหน้านะครับ อ่าเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ยางนะครับตัวนี้สภาพยางหลังอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนยางหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับส่วนราคาค่าตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผมรวมเช็คสภาพนะครับรวมเก็บสีให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะครับจับจองได้เลยนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงม้า มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นรถจากค่ายมังกรแดงครับ เอฟ เอ็ม World นะครับตัวนี้ ดับเบิลยู ซี ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับ สี่สิบห้าแรงม้าครับเครื่องยนต์เป็นสี่สูบรถใหม่มือหนึ่งนะผมขายในราคามือสองเพียง สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับได้ชุดตักนะครับของช่างเหน่งนะครับแล้วก็จะมีถังถ่วงด้านท้ายให้นะครับอ่ารถชื่อผมเองครับใครอยากได้รถชื่อผมนะครับจับจองได้เลยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้นะครับไคโอตินะครับ อี เอ็กซ์ ห้าสิบนะครับห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้ราคา สองแส สนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับกำลังแรงม้าเยอะๆนะครับระบบแน่นๆนะครับตัวนี้ยางสวยทั้งสี่เส้นด้วยนะครับสภาพยางอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมกับด้านหน้านะครับด้านท้ายนะครับก็เกาะเป็นหางพวน ซี เอ็ม ที ให้นะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับอ่ะดูนะครับ จุดรายละเอียดต่างๆนะครับสวยๆเลยครับตัวนี้นะครับรถจดปีสองห้าห้าแปดนะครับสองห้าห้าแปดนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน อีกหนึ่งคันครับ คันนี้สวยน่าใช้นะครับอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำนะครับตัวนี้เป็นรถ New Holland นะครับ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ เครื่องยนต์สี่สูบยางสวยสี่เส้นไม่แพ้กับไคโอติเลยครับคันนี้ก็ราคาคุ้มราคาเบาเหมือนกันนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นครับ รถคันนี้มีการเก็บสีคันล่างนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับรถถือว่าระบบดีเครื่องเกียร์ดีแน่นนะครับตัวนี้เป็น พี ที โอ ไฟฟ้าด้วยนะครับสามรอบปั่นนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับจับจองกันได้นะครับราคาก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมพาชมรถที่สาขาใหญ่นะครับสาขาหลักเรานะครับตั้งอยู่ที่บริเวณนะครับในตัวอำเภอวังสามหมอครับเส้นถนนวังสามหมอวาริชภูมินะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอ ไม้หนึ่งคันครับคันนี้ ใครที่ชอบรถสีเดิมนะครับสภาพสวยนะครับสภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ผมให้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผานพวนนะครับเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สีเดิมใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถเช็คเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคานหน้าซีลล้อนะครับต่างๆเก็บให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นสามสิบหกแรงม้าเสากลม ไม้หนึ่งรุ่นหนึ่งคันครับคันนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ผมมี เช็คนะครับพวกสลักให้นะครับเช็คเก็บจุดรั่วซึมให้แล้วก็มีเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นรถรุ่นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ วันนี้นะครับผมบอกเลยว่ากำเงินมา สองแสน กลางๆเนี่ยได้รถกับร้านเราไปใช้หลายคันเลยนะครับอ่ะ อีกหนึ่งคันครับตัวนี้ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ คันนี้ก็ให้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเช่นกันครับ อ่า สวยๆเหมือนกันนะครับคันนี้รถสีเดิมนะครับเราเก็บสีคันล่างให้นะครับเป็นรุ่นเสากลมรถปีห้าสี่นะครับ ดูกันต่อครับตัวนี้ รุ่นเล็กสุดในร้านนะครับ ซี ซี น้อยสุดนะครับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็นรถสวยครับรถปีใหม่นะครับรถใครที่หารถเดิมๆสภาพ อ่าไม่ช้ำเนาะต้องบอกว่างี้นะครับสภาพยางอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหลังยางหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ผมมาติดตั้งชุดใบดันใหม่นะครับเป็นชุดใบดันของ สี่สิบ นะครับก็หน้าใบมีดจะกว้างเลยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับผานสาม คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน รถสวยพร้อมใช้ครับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถจดปี หกห้า นะครับ ใช้งาน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับ หมายหนึ่งคันครับที่อยากแนะนำนะครับ คันนี้จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ Direct ครับ สามสิบหก แรงม้าเกียร์ shuttle นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นเสาเหลี่ยมแล้วนะครับ ก็จะต่างจากเสากลมก็จะเป็นที่เกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle ครับ ก็จะคล่องตัวกว่านะครับ เวลาที่เราขับรถเนี่ยเราก็ใช้มือซ้ายนะครับ เตะตบเกียร์ได้เลยนะครับ อ่า มือขวาเราก็เลี้ยง control นะครับ จับพวงมาลัยบ้าง เลี้ยง control บ้างนะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนยางหน้ามาให้ใหม่นะครับ ส่วนทางร้านก็เก็บแค่สีคันล่างนะครับ ขายตามสภาพนี้นะครับ อยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รถเช็คร้อยพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี เช่นกัน ยางใหม่สี่เส้นครับ ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้น ใบมีดหน้าใหม่ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมปรับลดราคาเหลือแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็จะได้หางพวนนะครับ รถเช็คร้อยนะครับ เช็คร้อยทำอะไรบ้างนะครับ อันนั้นคือรถเช็คเดิมนะครับ อันนี้คือรถเช็คร้อยนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่กระจังหน้า ดวงไฟ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวผมแถมท่อซิ่งให้ แล้วก็พวกสีสติกเกอร์นะครับ เบิกศูนย์ใหม่ทั้งหมดนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ กระจกเบาะแผ่นหลังคานะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เก่าแค่ตัวเครื่องตัวรถแค่เท่านั้นครับ แต่เครื่องดีนะครับ เครื่องร้อยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ราคาเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้รถจดปี ห้าเจ็ด เหมือนกันนะครับ มาสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ วันนี้ทางร้านอยู่ที่สาขาหลักเรามี สอง คันนะครับ ก็คันนี้ขออนุญาตนะครับ เก็บสีคันล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ขายในราคาที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นครับ รถใช้งาน สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมง ส่วนคันนี้ สองพันหกร้อย ชั่วโมงครับ อยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่สิบ แรงม้านะครับ ก็เป็นรถที่นิยมใช้นะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ รถที่เหมาะใช้งานในครัวเรือนนะครับ ทำไร่มัน ทำนาปั่นนานะครับ เป็นรถที่หลายๆบ้านนะครับ นิยมซื้อมาใช้กันนะครับ สำหรับคูโบต้าก็เป็นรถของเจ้าตลาดเนาะ รุ่นนี้นะครับ คันนี้ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ได้แบตเตอรี่ใหม่ แล้วก็ได้ด้านหน้าแล้วก็หางพวนนะครับ ได้สองชิ้นนะครับ ทุกคันได้สองชิ้น ถัดมาครับ คันนี้จะเป็น อิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่สอง Turbo นะครับ ขนาด สี่สิบสอง แรงม้าครับ สามสูบนะครับ คันนี้ผมปรับลดราคาลงเหลือ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ สามแสนสามหมื่น บาท รถเช็คนะครับ ก็มีเช็คเก็บจุดรั่วซึมครับ เก็บสีคันล่าง เดี๋ยวผมแถมท่อซิ่งให้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่ให้ออปชั่นมาเยอะนะครับ แล้วก็กำลังการใช้งานเนี่ยดีมากนะครับ คันนี้ผมบอกเลยเป็นเครื่องยนต์ สาม สูบเทอร์โบนะครับ รุ่นอื่นๆไม่มีเทอร์โบนะ มีอิเซกิอย่างเดียวที่มีเทอร์โบ แล้วเขาให้หน้ายางหลังมากว้างนะครับ เป็นรถที่น่าใช้ครับ ลูกค้าใครที่สนใจรุ่นนี้ผมขายดีมากนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่น นะครับ ถัดมาเช็คร้อยพร้อมใช้นะครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด สี่สิบเจ็ด แรงม้าคันล่างครับ เครื่องยนต์เป็น สี่ สูบ Direct นะครับ สองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อน สี่ ล้อ อุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็จะได้หางพวนนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเช็คร้อยของเหลวใหม่นะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ อ่า สีสติกเกอร์ใหม่ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟหน้ากระจังหน้าใหม่นะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ บางที่ไม่เปลี่ยนนะครับ บางที่ก็จะไปแบบเดิมๆนะครับ ถ้าเดิมๆมากับตัวรถมันก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะมีแข็งแล้วบ้างนะครับ อันนี้เป็นรถปี ห้าสี่ นะ เราบิ้วเราทำใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ราคาก็ถือว่าคุ้มนะ เป็นรถเครื่องยนต์ สี่ สูบ เป็นรถที่นิยมใช้กันมากๆนะครับ สำหรับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ก็เทียบเท่ากับ ห้าสิบ เลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ สำหรับใครที่งบเยอะหน่อยนะครับ ก็ขยับขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ แต่ผมปรับสภาพเป็นโฉม เอส พี นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ยางใหม่ สี่ เส้น เป็นรถเช็คสภาพร้อยครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ใบมีดหน้าใหม่นะครับ แต่วันนี้ครับผมปรับลดให้เหลือแค่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลดมาหมื่นหนึ่งนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ แล้วก็หางพวน เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ ชุดท้าย อันนี้คือรถร้อยนะครับ เช็คร้อยนะครับ ปี หกสอง ด้วยนะครับ มาชั่วโมงการทำงานครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบจุดสี่ ชั่วโมงการทำงานนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์อู่ด้านล่าง ทำไมลูกค้าหลายๆท่านถึงให้เกียรติไว้วางใจนะครับ สั่งจองรถกับเรานะครับ อันนั้นก็คือรถที่จองทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เตรียมรอส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ส่วนในด้านอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ของเราก็ครบเครื่องนะครับ ทางด้านอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานบุกเบิก ผานพวนนะครับ หางตัดหญ้านะครับ หางยกล่องนะครับ ทำรุ่นมันนะครับ อ่า แล้ว แล้วก็ขาริปเปอร์นะครับ ขาริปเปอร์มีนะครับ หางขุดมันนะครับ มีครบ มีหลายค่ายให้เลือกนะครับ ของเราจะเป็นร้านที่ให้ลูกค้าได้มาเลือกหลากหลายนะครับ ผมก็อยากให้ลูกค้าได้มาเลือกเองรับกลับเองมากกว่านะครับ สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ อ่ะ มาชมกันต่อ เค อาร์ ที นะครับ ติดจองไปสปป.ลาวนะครับ คันนี้ไปที่ปากเซนะครับ ลูกค้าก็จองไปเป็นคันที่สองแล้วนะครับ ไปเมืองนี้นะครับ อ่ะ อีกหนึ่งตัวนะครับ เครื่องอัดฟางของใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปด นะครับ ผมขายเพียง สามแสนสาม นะครับ ของใหม่มือหนึ่ง รับประกันหนึ่งปีนะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วนี่ก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ มีส่งโนนสะอาดคันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีส่งที่อำเภอวังสามหมอคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ สี่เจ็ด เอส พี นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ สั่งจองไว้นะครับ นี่รถทุกคันนะครับ ที่ลูกค้าสั่งจองก็จะมี ใบเก็บงานแบบนี้ ทำไมลูกค้าถึงเลือกซื้อรถกับเรานะครับ แถมอะไรให้บ้างนะครับ ของแถมชุดของแถมก็มีให้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ไปที่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ ส่วนคันนี้ครับ สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ นี่ จุดเก็บเพียบเลยนะครับ อ่าทำไมลูกค้าหลายท่านถึงไว้วางใจนะครับ ให้เราเก็บงานนะครับ แล้วเช็คสภาพให้ทำไมถึงซื้อรถปรับสภาพทำไมถึงซื้อรถทำสีนะครับ สโลแกนเรานะครับของทางร้านจะเก่ามาจากไหนก็ครับก็ช่างนะครับ แต่เราเช็คสภาพให้ใหม่สำหรับคุณ ราคาสูงหน่อยครับ แต่ว่าเราเช็ครถจบนะครับ แล้วก็ให้เราแบบใช้งานแบบเต็มที่ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่นะครับ โรตารี่เมตรหกของผมนะครับ ต้องใส่ตั้งแต่รถสามสิบสี่แรงนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ มารับกับเองไปจนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ส่วนเมตรแปดก็จะใส่ตั้งแต่ สี่สิบห้า แรงขึ้นไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เนี่ยครับ มาดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ หลายท่าน ถ้าดูคลิปในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ รถคันนี้ จะจอดอยู่ตรงนั้น นะครับ เป็นรถที่ถอดเสื้อถอดอะไรออกหมดนะครับ ก็คือเหลือแต่ตัวเครื่องไว้เพียวๆนะครับ ก็มีลูกค้านะครับ จากจังหวัดสกลนครนะครับอำเภอสองดาว ก็ได้มาจองรถกับเราไว้นะครับ เราก็เช็คสวยๆแบบนี้เลย จัดยางใหม่สี่เส้นเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เหมือนกันนะครับ คันนี้รถปีห้าเก้านะ คันนี้ยังขายได้นะครับ ก็เช็คให้ใหม่เหมือนกันนะครับทำแบบคันนั้นเลยนะครับ ราคาของคันนี้จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่ครับ ดูฝากระโปรงเขานะครับ นี่ด้านหลังอู่นะครับ ก็จะมีใบเก็บงานอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับ ลูกค้าก็จองแล้วเหมือนกันไปที่จังหวัดอุดรธานีครับ ก็จะนัดส่งวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เหลือเปลี่ยนกระบอกใบมีดใหม่นะครับ เพราะมันรั่วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บสีอะไรต่างๆให้นะครับเนี่ยพวกลูกมงลูกหมากครับ อย่างนี้เราเช็คใหม่หมดนะครับ ถ้าลูกค้าไปซื้อนะครับ อ่า ถ้าเป็นรถตามสภาพนะเขาจะไม่ได้เก็บอะไรนะครับ ราคามันก็ถูก แต่ของผมอ่ะคือเป็นรถเช็คนะครับ เรารวมเก็บให้นะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเราเปลี่ยนให้ แค่ชุดของเหลวนี่ก็ เหยียบ หกพัน กว่าบาทแล้วนะครับ แค่ชุดของเหลวเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ครับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ คันนี้กำลังเช็คระบบไฟครับ ตัวนี้เป็นพรีเมียมนะครับ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า เดี๋ยวขัดสีเก็บสีคันล่างให้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้รถจดปี หกสาม เด้อ หกสาม ปี หกสาม สองห้าหกสาม เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ คันที่ผมลงคลิปไว้พร้อมกันสี่คันครับ นี่ลูกค้าจากอำเภอวังสามหมอนะครับ จากบ้านหนองไผ่นะครับนี่ มาจองใหม่นะครับ มาจองให้เช็คใหม่นะครับ ให้เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับ ดูการทำรถของเรานะครับ ฝาไฮเปิดเช็คนะครับ อ่า น้ำมันไฮนะครับ เพลาท้าย พี ที โอ ครับ มันหมด มันไม่ถือว่าหมดหรอกครับ แต่ว่ามัน มันเริ่มมีการใช้งาน มันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ก็คือลูกค้าอยากได้ใหม่เนาะ ก็คืออันเนี้ยตามสโลแกนร้านเลย ถ้าจะซื้อตามสภาพก็ซื้อไปไม่ได้เก็บอะไรราคามันก็อยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ส่วนถ้าเราซื้อเช็คเนี่ย คันนี้ก็อยู่ คันนี้จบจริงๆจบอยู่ สี่แสนนะครับ แต่ว่าได้อุปกรณ์ได้ใบดันได้หาง ได้ยกล่องมันได้ขุดมันนะครับ แล้วก็รวมเช็ครถให้ด้วยนะครับ เนี่ยชุดธงชุดท้ายนะครับ สลักหูลากนะครับนี่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัดต่อเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ ใบรายละเอียดการเก็บงานครับ ซื้อรถกับเราชัดเจนนะครับในการ สั่งจองนะครับ เพราะว่าทุกอย่างจะมีการจุดเก็บให้นะครับ ไม่ใช่แค่รับปากเดี๋ยวไปเถียงกันที่ข้างหลังเวลาที่เราส่งรถนะครับ เหมือนกับว่าทำไมถึงต้องมีการ ใส่ใบเก็บงานให้นะครับเผื่อเวลาที่รถมันเสียเกิดการเสียหาย หลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้วเนี่ยอ่าเราจะได้ดูใบนี้ครับว่า รถตอนที่มาจองเนี่ย ทางร้านได้ซ่อมได้เปลี่ยนได้ทำอะไรให้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่ได้มีปัญหาที่หลังนะครับเหมือนเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ถ้ามันไม่ได้เสื่อมไม่ได้เสียหาย เราไม่ได้รื้อนะครับ เราไม่ได้ทำนะครับ และรถทุกคันถ้าเก็บงานไปนะครับ มีการรับประกันเครื่องยนต์ สาม เดือน หก เดือนนะครับ ก็คิดตามปีรถนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ วันนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับ สนใจนะครับร้านเราเปิดทำการทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์เปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดราชการนะครับ ใครที่สนใจสามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ